สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคนนะคะ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณหลายๆนะคะ <laughs> ก่อนจะพูดพร่ำทำเพลงนะคะ ก่อนสิยาวนะคะ ขอขอบคุณนะคะ ทุกคนที่เข้ามาติดตามนะคะ แล้วก็ทั้งคนเก่าคนใหม่นะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะนะคะบ่คิดว่า เอ่อ สิมาจนถึงจุดนี้นะคะ <laughs> อันนี้แค่พันสองนะคะ ยอดติดตามซ้ำนี่ก็ดีใจแฮงค่ะ ทุกมื้อนี้เบิ่งแล้วแบบเออมียอดติดตามมาเพิ่มนิดมือละคนสองคนเนี่ยโอ้ยดีใจแฮงเลยค่ะ อยากเฮ็ดคลิปหลายแต่ว่าเอ่อบ่สะดวกนะคะบ่สะดวกกับกับมื้อนี้สะดวกค่ะ สะดวกก็เลยอยากจะเฮ็ดคลิปต่อเนื่องนะคะ ต่อเนื่องจากเอ่อ คลิปเรื่องราวของเจ้าของเองนะคะ คือกว่าสิมีมันนี่มาได้นะคะสุดาพานอย่างมาแด่นะคะจังค่อยเอ่อมาเฮ็ดคลิปสู่เอ่อทุกคนฟังนะคะ มันก็มีทั้งสาระบ่มีสาระปะปนกันไปนะคะเนาะก็เป็นทั้งเรื่องราวของเจ้าของนำแล้วก็เรื่องเก็บผลไม้นำนะคะ แต่มื้อนี้ขออนุญาตพักเรื่องเก็บผลไม้ไว้ก่อนนะคะ ขอเว้าเรื่องเอ่อ เอ่อชีวิตส่วนตัวของเจ้าของให้ทุกคนฟังนะคะก็ถือซะว่าเป็นการฟังเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งแล้วกันนะคะว่า เอ่อจากเด็กจนๆบ้านนอกคนหนึ่งน่ะกว่าจะผ่านมาซุมื้อนี้เนี่ยมันยากลำบากอีหลีค่ะ แต่ก็ภูมิใจค่ะ ภูมิใจบ่แม่นว่ารวยเวอร์เวิร์นอิหยังเดะค่ะ หมายถึงเทียบจากที่ผ่านมาจนกับซุมื้อนี้น่ะ มันต่างกันหลายสำหรับ ชีวิตเด็กบ้านนอกคนหนึ่งค่ะ ก็เลยภูมิใจก็เลยอยากเว้านะคะแล้วสุรดาก็บ่แม่นนักพูดอิหยังมากแบบเออแบบ ใส่สูทผูกไทเว้าอิหยังแบบว่าห่างไกลเกินไปเป็นนักพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะบ่แม่นค่ะก็แค่เป็นผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งที่อยากจะเว้าเรื่องราวของเจ้าของนะคะแล้วก็รวมถึงเรื่องราวของเอ่อเอ่อแรงงานที่มาเก็บผลไม้นำนะคะ อ่ะกะจั่งใดก็อย่าลืมอ่า ติดตามด้วยค่ะเด้ออย่าลืมติดตามสุรดาเพื่อเป็นกำลังใจให้นะคะเด้อจะได้เฮ็ดคลิปต่อไปค่ะ อ่ะต่อค่ะต่อ <laughs> หลังจากที่นะคะหลังจากที่เอ่อสุรดาเอ่อเฮ็ดคลิปล่าสุดเนาะค่ะเนาะผู้ใดยังบ่ได้เบิ่งไปเบิ่งย้อนหลังได้นะคะก็สุรดาก็พูดถึงเรื่องที่ว่าเฮ็ดงานนะคะเฮ็ดงานอยู่อ่าไอบิสพัทยาโฮเทลนะคะพัทยากลางค่ะนะคะเป็นงาน สุดท้ายก่อนที่จะเดินทางมาประเทศฟินแลนด์นะคะ บอกเลยนะคะช่วงนั้นนะบ่มีแฟนนะคะบ่มีแฟนค่ะบ่แม่นว่าบ่อยากมีเด้อค่ะอยากมีแต่ว่ามันหาบ่ได้ค่ะ <laughs> อย่างที่บอกล่ะค่ะเฮ็ดเฮ็ดงานกินเงินเดือนเอ่อโรงแรมบวก service charge นะคะบางเดือนก็เกือบหมื่นหรือว่าหมื่นกว่านิดๆอหย่างประมาณนี้นะคะค่าเช่าบ้านค่าอยู่ค่ากินก็หมดไปแล้วค่ะบ่สามารถที่จะเอาเงินไปเที่ยวไปดีมไปดื่มไป drink ได้นะคะก็คือแบบเออบอกตรงว่าบ่มีเงินลงทุนไปหาเที่ยวผับติดดิสโก้ดิสโก้เพื่อที่จะหาจับผู้บ่าวนะคะว่าเออบ่มีเงินลงทุนค่ะ <laughs> แม่นบ่อยากมีเด้อค่ะ ก็อยากไปยืนอยู่น้ำเสาอันบักพร้าวอยู่หรอกค่ะแต่ว่ามันเต็มค่ะ <laughs> เสาต้นมะพร้าวตามชายหาดนะคะอยากไปยืนจองอยู่ค่ะแต่ว่ามันเต็มค่ะเขาจองหมดแล้วนะคะก็เลยไม่มีที่ว่างให้สุรดานะ <laughs> นะอันนี้ก็ตลกขำๆไปจ้านะคะก็คือตอนแรกบ่มีแฟนค่ะ มาเฮ็ดงานอยู่ประมาณจักเดือนละอยู่ไอบิดพัทยาหกเดือนหรือเจ็ดเดือนนี่แหละประมาณนี้นะคะ ก็ ในระหว่างนั้นก็ก็ในระหว่างก่อนที่เดินทางมานะคะก็ได้ คุยกันกับแม่ค่ะแม่บอกให้ฟังนะคะเออโทรบอกลูกค่ะฟังเด้อมีอย่างสิบอกให้ฟังซั่นซี่อ่า กับเป็นเรื่องราวนะคะที่เอ่อผู้หญิงคนนึงนะคะติดต่อมาหาพี่สาวนะคะเพิ่นก็เป็นหมู่บ้านข้างๆกันนั่นแหละค่ะเออบ่แม่นบ่ได้อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันหรอกค่ะหมู่บ้านใกล้ๆกันนะคะก็คือแถวบ้านนอกต่างจังหวัดเนี่ยหมู่บ้านนั้นหมู่บ้านนี้ เขาสิฮู้จักกันหมดนะคะเออถึงจะบ่แม่นญาติกันก็ฮู้จักกันซะส่วนหลายนะคะฮู้จักกันนะคะติดต่อมาทางแม่มาทางพี่สาวน่ะเพิ่นรู้ว่าพี่สาวโสดแม่นบ่ค่ะเออ ก็ บอกว่าแฟนเพิ่นน่ะแฟนเพิ่นน่ะเป็นคนเป็นคนฟินแลนด์จ้ะแล้วเพื่อนแฟนน่ะอยากได้ เมียคนไทยว่าซั่นว่าน่ะเออ ก็เลยหาให้แน่ว่าซั่นว่าน่ะเออเอ่อผู้หญิงคนนั้นก็เพิ่นก็ รู้ว่าพี่สาวโสดก็ติดต่อมาทางพี่สาวจ้ะอืมนะคะพี่สาวกับแม่ก็เว้าให้ฟังนะคะ สุรดาก็บอกว่าเอามานี่เดี๋ยวจัดการเอง <laughs> เป็นคนที่ลุยเป็นคนที่บ่ย่านอีหยังอยู่แล้วนะคะก็เลยเอามานี่เดี๋ยวจัดการเองนะคะ อ่าเรื่องดังกล่าวนั่นก็คือ นะคะเอ่อ เพิ่น มีรูปนะคะมีรูปผู้ชายคนหนึ่งเอามาให้เบิ่งนะคะกะ เพิ่นต้องการเงินค่ะอืมต้องการเงิน สามหมื่น นะคะ แน่นอนว่าเดี๋ยวขอขันจักหน่อยนะคะว่าเรื่องราวของผู้หญิงที่ได้แฟนฝรั่งมาเนี่ยมันมีหลากหลายนะคะอาจจะหาเองบ้างนะคะเออจีบกันเองติดต่อกันเองหรือว่าทั้งออนไลน์หรือว่าเว็บไซต์หาคู่บริษัทจัดหาคู่เนาะค่ะเนาะสมัยตะกี้นะคะทุกมื้อนี้ก็สิเป็นแบบแอปหาคู่นู่นนั่นนี่อย่างก็ว่ากันไปนะคะ เออนั่นแหละมีหลากหลายแต่วิธีของสุรดาเนี่ยนะคะก็คือ นั่นแหละค่ะก็คือมีผู้หญิงมาแนะนำเป็นการแนะนำให้กันแต่บ่ได้แนะนำให้ซื่อๆจ้ะบ่ได้แนะนำว่าเนี่ยนะเออญาติฉันจังสันจังซี่เพื่อนฉันจังซี่เดี๋ยวติดต่อให้นะจังซั่นจังซี่ไม่ใช่เฉยๆค่ะก็มันก็มีเรื่อง business เข้ามานำจักน้อยค่ะเพราะว่าเพิ่นต้องการเงิน สามหมื่น เพื่อแลกกับผู้ชายคนนั้นว่าซั่นว่านะคะก็บ่รู้คือกันว่าเพิ่นไปติดต่อให้ผู้ใดแด่นะคะแต่ที่แน่ๆนะคะมาหาพี่สาวค่ะพี่สาวย่านว่าซั่นว่าย่านบ่เอาบ่เอ่อส่งเรื่องมาให้น้องสาวนะคะสุรดาก็บอกเอามานี่เดี๋ยวจัดการเองนะคะก็เริ่ม <laughs> สามหมื่น ค่ะเพิ่นอยากได้เงิน สามหมื่น นะคะ กะ สุรดาก็บ่ได้มีเงินให้เพิ่นในทันทีทันใดดอกค่ะ เพราะว่ามันบ่มีปัญญานะ มันบ่มีมันบ่มีสิให้ว่าจั่งซั้นเถอะค่ะเว้าซื่อๆบ่แม่นว่าโกงหรืออิหยังนะคะ แล้วก็ อ่าก่อนสุรดาก็เอารูปมาก่อนค่ะก็เบิ่งสุรดาก็เบิ่งก็ซ้อมเบิ่งก็เออบ่แม่นว่ากี่ขี้ริ้วขี้เหร่อิหยังนะคะก็เออพอไปวัดไปวาได้นะคะ อันนี้คือด้านแรกนะคะ ด้านแรกเรื่องหน้าตานะคะก็แลกกันกับอีเมลค่ะ เออเพิ่นก็เอาอีเมลกับรูปรูปอ่าอีเมลผู้ชายคนนั้นกับรูปผู้ชายคนนั้นมาให้นะคะ ถ้าตกลง จะจ่าย สามหมื่น นะคะอ่า เฮ้ยจ่าย สามหมื่น ทสิได้ผัวฝรั่งนะคะ ไม่ธรรมดานะคะ ผู้หญิงคนนี้นะคะ เออ เอาซี่เอาซี่นะคะฉันซื้อเธอนะสามหมื่นนะคะ เออนั่นแหละค่ะกะ สุดาบ่บ่ได้ขี้โกงเพิ่น <laughs> บอกตรงว่าบ่ได้ตั้งใจจะโกง เพียงแต่ว่าบ่มีบ่มีปัญญาที่จะให้เพิ่นทันทีทันใดใน สามหมื่น นะคะ กะก็ได้มาก่อนอ่าได้รูปกับอีเมลเนาะค่ะเนาะเอาสุรดาก็ให้เพิ่นไปหมื่นนึงจ้ะให้หมื่นไปหมื่นนึงจักว่าได้มาแต่ไสล่ะเออทั้งแม่ทั้งพี่สาวหาซอยกันค่ะ หาซอยกันทั้งของเจ้าของนำก็ให้เพิ่นไปหมื่นนึงก่อนนะคะ เพื่อที่ เฮาสิได้มาคุยกันนะคะ คุยกันกับผู้ชายคนนั้นทางอีเมลนะคะ คุยกันแชทกันนะคะ เออ เป็นจั่งใดมาจั่งใดสงคือบ่จั่งซั้นจั่งซี้นะคะ เออเป็นการเซิร์ฟเซิร์ฟไปก่อน คิดอีกอย่างหนึ่งให้เทื่อละหมื่นก็ดีคือกันนะคะหนึ่ง ถ้าเฮาให้ไปเลยทีเดียว สามหมื่น ถ้าผู้ชายคนนั้นบ่เอาเฮาเฮ็ดจั่งใดนะคะแม่นบ่ล่ะเออ หรือว่าถ้าผู้ชายคนนั้นบ่บ่บ่สนใจเฮาหรือว่าเออทิ้งเฮากลางคันเฮาก็เสียเงิน สามหมื่น ถูกบ่จ๊ะนะคะ แต่มันก็เป็นการเสี่ยงคือกันนั่นล่ะค่ะก็ยังว่าล่ะเนาะเออ business ก็คือ business นั่นล่ะค่ะ <laughs> นะคะ แลกอีเมลเสร็จนะคะ ผู้ชายคนนั้นนะคะก็ มาประเทศไทยค่ะ เพื่อที่จะคล้ายๆว่าเป็นการออกเดทนั่นแหละค่ะ คือมาเบิ่งโตนะคะ เป็นการออกเดทนะคะ เออสุดาก็ อ่าไปเจอกันนะคะ ไปรับเพิ่นอยู่สนามบินนะคะก็ทำการเอ่อไป holiday นำกันประมาณสองอาทิตย์เนาะค่ะ เพิ่นมี holiday สองอาทิตย์นะคะกลับไปอยู่นำเพิ่นนะคะ ก็บ่แม่นว่าช่วงที่ไปอยู่นั่นบ่แม่นว่าลางานนะคะก็ยังคงไปเฮ็ดงานอยู่ค่ะ เพียงแต่ช่วงสองเดือนเอ้ยสองอาทิตย์ที่เพิ่นมานะคะ เป็นสองอาทิตย์นะคะสองอาทิตย์ที่เพิ่นมาเป็นช่วงที่ว่าให้ถือซะว่าเป็นช่วงที่ออกเดทกันนะคะ ว่าโอเคโอหยังบ่เป็น step ที่สองนะคะ จนผู้ชายคนนั้นกะ กะอดีตสามีนั่นแหละค่ะ เออกับคนที่สุรดาหย่าร้างกันไปนะคะ เขาก็ตกลงนะคะ ตกลงว่ากลับไปจะเขียนกระดงกระดาษให้นะคะ เชิญให้สุรดา มาประเทศฟินแลนด์นะคะ สุรดาก็ยังบ่ทันได้ให้เงินดอกเพิ่นดอกค่ะ เพราะว่าหยังเพราะว่าเอ่อ ยังบ่ทันรู้ว่าสิได้มาหรือบ่มา ยังบ่ทันได้รู้ว่าวีซ่าสิผ่านบ่ผ่านนะคะ ก็ต้องรอจนกว่ารอจนกว่ารู้ว่าสุรดาเนี่ยจะได้มาแท้เออวีซ่าผ่านแท้บ่เออขอวีซ่าไปประเทศฟินแลนด์น่ะได้บ่จั่งค่อยให้เพิ่นอีกเทื่อนึงค่ะก็สรุปว่าวีซ่าผ่านค่ะเฮ็ดวีซ่าเองหยังเองพอวีซ่าผ่านก็จึงให้เพิ่นอีกหมื่นที่สองค่ะหมื่นที่สองนะคะอ่าเออ ก็โอเคก็เนาะก็ สมเหตุสมผลเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็บ่ได้พอใจคือว่าล่ะค่ะ แต่ก็บ่ได้มีปัญหากันคือว่านะคะเพราะว่า สุรดาจ่ายครบนะคะ ก็พอไปถึงนะคะ พอไปถึงฟินแลนด์เนาะค่ะเนาะก็ขอวีซ่าสาม สามเดือนนะคะแต่ไปอยู่จริงๆก็ ก็ สองเดือนค่ะไปอยู่จริงๆสองเดือน นะคะก็ พอไปอยู่แล้วนี่ก็ยังบ่ทันได้ให้เพิ่นหมื่นที่สามเด้อค่ะเออหมื่นที่สามนี่ยังบ่ทันได้ให้นะคะ เพราะว่าเอ่อสุรดาไปก่อนสามเดือนนะคะกลับมาค่ะกลับมาก็คือช่วงกลับมาเนี่ยนะคะ ก็บ่มีงานแล้วค่ะหางานยากนะคะเพราะว่า เขาทิ้งช่วงไปแล้วแล้วก็คิดว่าเจ้าของก็เตรียมโตที่จะไป รู้แบบคิดว่าแน่ชัดแล้วแหละว่าผู้ชายคนนี้ก็คือสิแบบอืมเอาแท้ละเออสิเอาเฮาแท้ละนั่นบ่ล่ะเออติดแท้ละได้แท้ละผัว <laughs> นะคะก็ ก็ผู้ชายคนนี้ก็เชิญสุราไปอีกรอบสองนะคะก็ช่วงที่ กลับมาอยู่ไทยสามเดือนเนาะมันจะค่อยไปได้ไหมนะคะ ช่วงสามเดือนก็ติดต่อกันเป็นธรรมดานะคะติดต่อติดหยังกันคุยกันจนกระทั่งว่าเออ อ่าสุราเดินทางมาที่ประเทศฟินแลนด์นะคะรอบที่สองค่ะรอบที่สองนะคะกับ อ่ารอบที่สองนี่กับสุราก็เตรียมเอกสารมาพร้อมนะคะเตรียมพร้อมเอกสารมายัดใส่กระเป๋ามาพร้อมนะคะเดี๋ยวจะว่าคลิปต่อไปนะคะว่าเตรียมอีหยังมาแดนะคะเอ่อบ่ฮู้ว่าทุกมื้อนี้มันยังใส่ได้หรือเปล่าแต่หมายถึงสมัยนั้นน่ะเออมันมันได้ผลจริงๆนะคะสุรากะบ่รู้ว่าไปได้ข้อมูลมาใส่นะคะเออไปศึกษาข้อมูลมาแต่ไสก็บ่รู้ล่ะเออเตรียมเอกสารไปพร้อมนะคะ นะคะก็เตรียมไปนะคะก็ไป สรุปนะคะก็รออยู่พุ่นสามเดือนแล้วก็ยาวเลยค่ะนะคะยาวเลยจนกระทั่ง จดทะเบียนนะคะจดทะเบียนกับผู้ชายคนนั้นนะคะจนกระทั่งว่าจดทะเบียนแล้วนะคะ เปลี่ยนวีซ่าเป็นอ่าอ่าอยู่กับสามีนะคะอยู่ประเทศฟินแลนด์นะคะ พอสุรดาได้วีซ่าหนึ่งปีนะคะเออจากสามเดือนนะคะครั้งที่สองนะคะขอวีซ่าไปเที่ยวเหมือนกันสามเดือนนะคะพอเปลี่ยนจากมาเยี่ยมเป็น อยู่กับแฟนเป็นวีซ่าแต่งงานเนี่ยนะคะได้วีซ่าออกหนึ่งปีสุรดาจังคอยให้เงินเพิ่นหมื่นที่สามค่ะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะก็ถือเป็น business ไปนะคะเธอเอาเงินมาให้ฉันฉันก็เอาผู้ชายให้เธอก็โอเคโออย่างถือว่าดีเด้อค่ะเด้อเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเออแนะนำให้กันน่ะมันก็เป็นบุญคุณกันอยู่หมดศาสตร์ มันบ่จบบ่สิ้นจักเที่ยนะคะ มันก็อ้างกันไปอ้างกันมาอยู่หั่นแหละค่ะ แต่ว่าเฮาเฮ็ดธุรกิจกัน เธอเอาเงินมาให้ฉัน ฉันเอาผู้ชายให้เธอ มันก็โอเคเด้ค่ะเนาะ เออ นั่นแหละค่ะ แต่ก็คุ้มค่ะ คุ้มนะคะสำหรับการเสี่ยงนะคะ การเสี่ยงของสุรดารอบสุดท้ายนี่ ก็คุ้มเพราะว่ามีชีวิตที่ โอเคโอหยังอยู่ทุกมื้อนี้นะคะ ก็เริ่มต้นมาจากตรงนั้นอีหลี เริ่มต้นมาจากเงิน สามหมื่น อีหลีค่ะ แล้วก็เริ่มต้นมาจากการที่ว่าดูแลดูใจผู้ชายคนนั้นแค่สองอาทิตย์เอง สองอาทิตย์นะคะ ที่แบบได้สัมผัสกันอีหลีนะคะ สองอาทิตย์ แล้วก็คุยกันทางเอ่ออีเมลนะคะ ทางอีเมลหากันกับ บ่ได้โดนเลยค่ะบ่ได้โดนเลยนะคะ แบบชั่วแป๊บแป๊บแป๊บมากๆบ่สามารถที่จะรู้ลึกซึ้งได้เลยค่ะ ว่าผู้ชายคนนั้นแบบเป็นแบบใด แต่ก็ตัดสินใจเสี่ยงมาค่ะ อยากขอบว่า ใจมันอยากไปเนาะค่ะ ใจมันอยากไปเมืองนอก ใจมันอยากไปตั้งแต่อยู่ประเทศสวีเดนแล้วค่ะ แต่ว่าหาผัวคนสวีเดนบ่ได้นะคะก็ก็เลยได้มาประเทศฟินแลนด์ ประเทศเพื่อนบ้านของสวีเดนแทนนะคะ ก็ บ่แม่นว่าสิ ง่ายทันทีทันใดหรอกค่ะ การที่เสี่ยงมาแบบที่เขาบ่รู้จักผู้ชายคนนั้นโดยแท้จริง แบบลึกซึ้งนะคะ มันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะคะ ก็บ่ได้ว่าแฮปปี้ทันทีทันใด เดี๋ยว เป็นจั่งใดต่อหลังจากที่สุราเปลี่ยนวีซ่าแต่งงานมาอยู่กับผู้ชายคนนั้นแล้วแฮปปี้บ่เป็นจั่งใดเกิดหยังขึ้นแด่เออนะคะ การมาใช้ชีวิตแบบ พลิกผันที่แบบว่าเออจากคนที่เคยเฮ็ดงานอยู่ตลอดตลอดเนี่ยแล้วมาเป็นแม่บ้านนะคะ จะมีความสุขแบบบ่แล้วกับ ผู้ชายคนนั้น หรือผู้หญิงคนที่มาติดต่อเราใครกันแน่นะคะ ใครกันแน่ที่ ไม่พูดความจริงให้หมด <laughs> นะคะ เดี๋ยวสุรดาขอทิ้งท้ายไว้สำหรับ ซ้ำนี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะเก็บไว้เว้าคลิปหน้าที่มันยาวโพดนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ เป็นเรื่องราวเรื่องราวจริงคักๆแน่ๆนะคะก่อนที่จะมีทุกมื้อนี้ก่อนที่จะอยู่ได้มี สัญชาติฟินแลนด์มาวันนี้นะคะ ด้วยเงิน สามหมื่น ค่ะ สามหมื่น นะคะ เพื่อแลกกับการติดต่อนะคะ ทุก <laughs> ก็แบบว่าเออ ถามว่าอายไหมไม่ได้อายเลยค่ะ เพราะว่าเป็นเรื่องจริงนะคะ วันนี้ทุกคนได้ฟังจากปากของสุรดาเองนะคะว่ามาอยู่ประเทศฟินแลนด์ได้จังใดนะคะ ก็มีส่วนตัวเพื่อนส่วนตัวบางคนที่รู้บ้างไม่รู้บ้างนะคะ แต่มื้อนี้สุรดาเว้าหมดเปลือกเลยค่ะ ว่าเออสุรดามาอยู่ประเทศฟินแลนด์ได้จังใดนะคะ กะ รู้จากปากคนเจ้าตัวเองน่าจะดีกว่านะคะ แต่ก็มีบางเหตุการณ์ที่เออแบบลืมบ้างอะไรบ้างก็พูดบ้างหมดบ้างไม่หมดบ้างนะคะ เออแต่ซ้ำนี่ก็เว้าหลายแล้วนะคะ กะนั่นเลยค่ะจังใดกะฝากติดตามเรื่องราวของ เอ่อผู้หญิงคนนี้ในคลิปต่อไปนะคะเด้อว่าพอมาอยู่กับผู้ชายที่บ่ได้เรียนรู้กันมาลึกซึ้งนะคะ แค่ระยะเวลาสั้นๆเนี่ยพอมาอยู่ประเทศฟินแลนด์แล้ว การใช้ชีวิตเป็นยังไงเกิดหยังขึ้นแด่นะคะ เออสำหรับมื้อนี้นะคะ ไปแล้วค่ะ อย่าลืมฝากติดตามฝากกดไลค์กดกระดิ่งให้สุรดานำเด้อค่ะเด้อนะคะ เป็นกำลังใจให้ผู้หญิง <laughs> บ้านนอกบ้านนอกสาวชัยภูมิคนนี้เด้อค่ะเด้อสำหรับมื้อนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ